สวัสดีครับสำหรับผู้ที่หลงใหลหรือชื่นชอบ หรือบ้าในรูปแบบของการออกกำลังกายในรูปแบบของศิลปะของการต่อสู้ มาใหม่แล้วครับกับ BODYCOMBAT86
You want to do it your way? Two more!
ซึ่งใน release นี้ครับจะยังอยู่ในรูปแบบของ New Normal และในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของ Cue and Focus ใน release นี้ และเราจะเจาะลึกลงไปในแต่ละ track รวมถึงการฝึกท่าหรือเทคนิค และการฝึกในส่วนของการ coaching หรือการใช้คำพูดสำหรับ BODYCOMBAT86 ครับ เป็นรูปแบบของการออกกำลังกายแบบ Cardio Workout ซึ่งเป็นการผสมผสานศิลปะของการต่อสู้หลาย ๆ แขนง ไม่ว่าจะเป็นคาราเต้ boxing เทควันโด คาโปเอร่าและคิกบ็อกซิ่งเข้าด้วยกัน ซึ่งใช้เพลงและตัวครูผู้สอนในการสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการออกหมัด การเตะ หรือการฝึกคาถาซึ่งใน release นี้ครับมีการโฟกัสรูปแบบของการฝึกอยู่ 3 รูปแบบ 1 ครับ เป็นการฝึกความ balance หรือฝึกความสมดุลให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นซีกขวาหรือซีกซ้าย ให้มีความแข็งแรง 2 ครับ มีความท้าทายหรือ challenge ให้กับกลุ่มกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อของ core muscle หรือกลุ่มกล้ามเนื้อของระยางของลำตัว 3 ครับ เป็นการฝึก speed หรือฝึกความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของ upper body หรือช่วงของ lower body เดี๋ยวเราลงไปเจาะลึกในรายละเอียดของแต่ละ track กันครับ